เกรซ อภิญญ์พิชชา
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับมาดามแอนไม่มีอะไรต่ออะใครที่คราวที่แล้วนะคะ เคยดูคลิปก่อนอันนี้เกรซมา ฉกชุดไม่ใช่ฉุดชก
อ่ะ
ฉกชุด <laughs> ตอนแรกจะฉุดชกอะไรอย่างงี้ค่ะ มาฉกชุดของมาดามแอนนะคะ เอาไปเป็นของตัวเองเลยนะคะ วันนี้เรามาแก้แค้นนะคะ มาฉกชุดของน้องเกรซเพื่อไปเป็นชุดของแม่แอน
มี ใช่แต่ว่า ปัญหาก็คือหนูเป็นคนที่ใส่เสื้อตัวเล็กซึ่งมาม่าจะใส่ได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเราจะมาเริ่มให้มาม่าชุดชกชุดกันเลย
อะไร นั่นสิ เฮ้ย อะไรนะ
ชุดชกชุดเอ๊ะ
ฉุดชกอ่ะ
เปิดเลยค่ะ
ตู้เกสเนี่ยใหญ่ไหมคะ
จริงๆที่ใส่อยู่ทุกวันนี้ก็คือจะมีตรงนี้
มีแค่รูแค่นี้
แล้วก็จริงๆมีตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นกางเกง
อ่ะโอเคกางเกงนี่หมดสิทธิ์แน่นอนใส่ไม่ได้แน่นอนอ่ะ
ใช่
เริ่มค่ะอ่ะชุดไหนคะ
ชุดนี้
โอ้ตายเสื้อนี้นะคะ ให้มาม่าใส่อีกทีหนึ่งระเบิดชุดเกสจะไม่ได้ใส่อีกเลย
คือแบบชุดเนี้ย ก็คือมันดูเล็กนะแต่จริงๆอ่ะมันดูพอดีตัวจริงๆ
อ่ะให้มาม่าใส่จริงปะ
ระเบิดระเบิด ขาด
ไม่ให้ด้วย คือเป็นเสื้อตัวเก่งของเกสแม่แอนนี่เห็น
เดี๋ยวนะ ใช่เพราะว่า มันใส่
เขาใส่บ่อยป่ะ
ตอนนี้เอวน่าจะพอดีมาไหม
ไม่หยิบลงมาสิหยิบลงมาคนมองไม่เห็น
อ่ะ
เอวไม่ได้
จริงเหรอ
เอวไม่ได้ ปิ้นแน่นอน
หนูใส่ชุดเนี้ย ดูดิ
ให้เดี๋ยวให้มาม่าลองขึ้นเอวดูนิดนึง
มา ชุดแรกดูซิมาดามแอนจะใส่ได้หรือเปล่าชุดนี้เป็นชุดที่หนูรู้สึกว่าหนูซื้อมาแล้วหนูหาเข็มขัดใส่คู่ด้วยไม่ได้มา
นี่ เห็นไหมเฮ้ย นี่ขนาดใส่ชุดข้างในนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งดีใจไปเพราะว่าเรายังไม่ได้รูดซิป
ไม่แต่ว่าชุดมาม่ามันเอ้ยได้
นี่
เลยเอวมาแล้วเนี่ยแต่หลังจากเนี้ยดึงซิปยากนิดนึง
แกต้องยัดอันนี้เข้าไป
คุณมาดามแอนใส่ชุดเกตได้อันนี้หนูซื้อมาใส่ชุดมาม่าหรือว่าชุดหนูเองเนี่ย
แล้วก็รูด โอ้ยเฮ้ยเลิศนี่มันจะดูพองๆนิดนึงเพราะชุดข้างในนี่เราพองมากนี่ค่ะโอเคชุดนี้นี่ก็พอใส่ได้
อ่ะ ฉกไปก็ได้
เลิศ
เพราะชุดนี้ซื้อมาตอนแรกเห็นข้างนอกดูตัวเล็กๆแต่พอใส่โอ้โหเหลืออยู่อย่างเงี้ยมาม่าเหลืออยู่เป็นมือเลยอ่ะ
แล้ว เขาเป็นชุดแบบเขาเรียกว่าไงอะทรงปล่อยๆเข้าใจป่ะไม่จำเป็นต้องรัดรูปตลอดก็ได้
อ๋อเหรอ
อ่ะโอเคได้แล้วหนึ่งชุดนะคะ
มา สำเร็จไปหนึ่งวันนี้เราจะเริ่มทั้งหมด
สามชุดมา
3 อ่ะ
อ่ะชุดต่อไป นี่
ชุดต่อไป
ใส่ได้อันนี้ชุดนี้ได้มาจากร้านไหนคะ
Syntage Official ค่ะ ที่สยามนี่แหละ
โอเคไปต่อชุดต่อไปเลย ไม่มีหรอกชุดที่มาม่าจะใส่ได้อ่ะ
อันนี้เหรอคะ
อันนี้กางเกงยีนสะโพกมาม่ากับสะโพกเกรซจะใส่กันได้ได้ยังไง
นี่ ลองลงอ่ะ
เนี่ยเอวเล็กกระจิ๊ดนึงเนี่ย
ติดเข็มกลัดไว้มา
เกรซเอวเท่าไหร่
23 24
23มาม่าเอว29ต่างกัน 5-6 นิ้ว พระเจ้าช่วย
แต่นี้รัดเข็มกลัดไว้
อ๋ อ
เพราะว่าหนูใส่แล้วหนูหลุด
คือ มันเป็นตัวเขาเรียกไง
เป็นโซ่
สารโซ่สานกันแบบนี้สามารถขยายได้ถ้าใส่มามันก็ต้องแบบ
ใช่
อ้าอย่างนี้เลยดิสานกันเอวไม่ชิดกันอย่างเงี้ยเหรอเห็นเกงในอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวขอดูก่อนสะโพกผ่านไหม เนี่ยนะคะถ้าไปใส่เขาใส่เอวโชว์
แหก
เนี่ยนะคะ โอ้ยสะโพกไม่ได้เกต เนี่ย
งั้นเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
ไม่ได้มันไม่มิดใส่แล้วแหกแน่ๆเลยค่ะอยากให้มาม่าระเบิดได้ไหม ฮะ
ตัวนี้ก็สวยนะแต่ว่ามาม่าใส่ไม่ได้นะคะ
คืออันนี้เป็นตัวเก่งเกตเลยใช่ไหม
ใช่
ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน
มีตัวไหน
อันนี้ไม่ลองเลยเพราะว่าถ้าลองรู้ว่ามัน
ระเบิด
เละแน่ๆ
มีตัวไหนอีก
ดู
มีแต่ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยเสื้อหนูเนี่ย คือแบบไอตัวเนี้ยหนูไม่เคยใส่เลยใช่ไหม อาม่าเอามาให้ อุ้ย อันนี้จำได้ซื้อมาคู่กับมาม่า แต่ว่ามาม่าจะเอาไปอีกตัวเหรอคะอันนี้ก็เล็กนะ
ตัวนี้เล็กเหรอแต่มาม่าว่ามาม่าใส่ได้ แต่มาม่าประเด็นมาม่าไม่มีกางเกงให้
ใส่เป็นเอวลอย ตัวนี้ไหมคะมาม่า
Oh my god เอลรอย
ลอยหนักมากเลยนะ
นี่ เขาเรียกไงเลือกชุดอะไรเนี่ยคำนึงถึงพุงแตกลายของมาม่าบ้าง
ก็มาม่ามาเยือนถิ่นหนูมาม่าก็ต้องเจออย่างนี้ไหมคะ
อ่ะมาม่าใส่ให้ดู ใส่นะใส่ได้
คือแบบเวลาหนูใส่อ่ะมันก็คือเหนือสะดืออีกถ้ามาม่าใส่ก็คง
ปิดนมไม่มิดอ่ะ อ่ะเฮ้ยปิดนมได้โยนี่คือตัวเสื้อแบบนี้อย่าหวังว่าแม่แอนจะใส่นะ
โอ้ย
ไม่มีทางร้อยวันพันปีเพราะว่ายกทีเนี่ย
หมด
<laughs> สมมตินะอันนี้คือถ้าสมมติจะยกเสื้อที
เราไม่เคยเห็นมาดามแอนใส่เอวลอย
เห็นหมดเลยค่ะ เห็นหมดเลยค่ะ
เห็นนอกจาก
เห็นนมหมดเลยค่ะนะแต่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่เหมาะกับวัยหรือเปล่าไม่เหมาะค่ะนะ
แค่มัน อ่ะเอาไหม
ไม่เอา แต่ก็ใส่ได้นะอันนี้ถือว่าผ่านและชิ้นที่2นะคะ
มันจะมีตัวหนึ่งที่ใส่คู่กับตัวนี้ได้มันเป็นสีน้ำตาลพอดี นี่ มาได้อยู่ไหม
ได้นี่เขาก็จะใส่ไปประมาณนี้ใส่ไม่ได้ค่ะ
ได้อยู่
แค่กระโปรงจะรูดสะโพกขึ้นก็ยังขึ้นไม่ได้เลยเดี๋ยวให้ดู นี่อ่ะได้แค่นี้
อ่ะ คือหนู
ซิปข้างหลังนี่คือแบบว่าแหวกสุดละ
แบบ หนูมันเป็นคนที่จริงๆอะค่ะกางเกง ยากอยู่เพราะถ้าสมมติซื้อออนไลน์ก็คือ
เออฮะ
เข็มกัดพึ่งอย่างเดียวค่ะ
อ่ะเอาขึ้นไปเอาไปใส่ไม่ได้ไม่เอา
งั้นหาตัวอื่นต่อ
นะ ก็คือจริงๆถ้าเสื้อตัวนี้จะใส่กับกางเกงก็คือขอเป็นแบบกระโปรง
ใส่ตัวนี้ไหม
ทรงเอกางเกงเอวสูงอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าถ้ามันโป๊ข้างบนแล้วก็อย่าแบบโป๊ข้างล่างไปอีกอะไรประมาณเนี้ยมันจะดูแบบ ไม่งามนะคะ
ตัวนี้ไหมหมา
ใส่ไม่ได้ใส่ได้เหรอ
อันเนี้ยจะบอกว่าจริงๆอ่ะคือมันมี กระดุมให้ติดอีกหลายเม็ดมากแต่ว่า
ยังหลวมไปอีก
พึ่งเข็มกัดค่ะแต่พอใส่มันก็แบบเอวลอยนิดนึงอะไรอย่างงี้มีเชือกผูกนะคะแล้วผูกก็ตกแต่งอะไรเงี้ยแหละ
คือเกดกำลังจะบอกว่าไม่
มาถึงกับกลืนน้ำลาย
นี่เห็นปะ เม็ดสุดท้ายแล้วเกดก็ยังหลวมเกดต้องติดเข็มกัดขึ้นไปอีก
ใช่
แต่ถ้าสมมุติแบบว่าเป็นผู้ใหญ่คือเนื่องจากมันเป็นเสื้อของผู้ใหญ่อะ
จริงๆอ่ะตัวเนี้ยซื้อมาเป็นปีเป็นชาติแล้วนะมาจำได้ไหมเหมือนซื้อที่เซ็นทรัลพระราม2ที่มันมีแบบเป็นลานตรงกลางขายเสื้อแล้วจริงๆอ่ะเขามีเสื้อมาให้ด้วยแต่เสื้อตัวนั้นไม่รู้หายไปไหนใส่ข้างใน
หรอ
แต่ว่าหนูพอมันใส่แบบอย่างเงี้ยก็โอเคเพราะว่าหาซื้อไม่เจอ
อ๋อนึกออกคุณแล้วนั่นแหละแต่ว่าไม่เป็นไรก็คือตั้งแก้นะถ้าสมมติมันโป๊มันใหญ่ไปอะไรประมาณนี้เราอาจจะหาเสื้อตัวในที่มันแบบแนบผิวอะไรประมาณนี้นะคะที่มันเป็นตัวเล็กๆใส่ไปแล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้ทับนะก็จะได้เสื้อเป็น2แบบ 2 สไตล์
ก็ติดเข็มกัด ใช่ แต่คือแบบจริงๆอ่ะเสื้อมันอยู่ในแถวๆนี้แหละแต่หนูอ่ะหาไม่เจอ
ขี้เกียจหาแล้วสิ
ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะใส่กับกางเกงตัวไหน
นี่มารู้แล้วที่จะใส่ได้ชัวร์คือชุดนี้ มาเอาชุดนี้แหละ
นะอุ้ย อ่ะได้เหรอชุดนอนค่ะ
ง่ายดี
มีสองชุดด้วยค่ะ
ไซส์นี้ได้ชัวร์ชัวร์ป้าป้าคือเกสอะ
ดูดิหนูใส่แล้วมันใหญ่อย่างเงี้ย
เกสเนี่ยเขาเรียกไงอะความสูงมันเกิน limit ของชุดนอนเด็กไปแล้ว
ใช่แต่ว่าพอใส่ชุดนอนผู้ใหญ่ก็หลวมอยู่ดีแล้วซึ่งเอวอะถ้าสมมติเป็นกางเกงอะก็คือหลุด
นี่มาเอาชุดนี้แหละ
แบบยืนแล้วก็หลุดเลย
ใส่ได้ชัวร์เพราะว่าอันนี้มันเป็นชุดนอน
แต่มาดูหนูงงมากเลยคือกระดุมมันหายไปไหน2เม็ด
ไซส์ผู้ใหญ่ ก็บางที
เม็ดเดียวแต่ว่าอีฝั่งเนี้ย
ซักแล้วมันหาย
เม็ดล่างสุดอะมา ก็บาน ก็เลยติดกระดุมไม่ได้ก็เลยต้องเอาขึ้นมาติดแบบอย่างเงี้ย
นี่อ่ะ
อย่างเงี้ยแทน
ตลกเอง
<laughs>
นี่นะคะก็จะประมาณนี้
ใช่
ชุดนี้แหละใส่ได้ชัวร์มาขโมยละ
เชิญค่ะ
อ่ะลองหาชุดเด็ดๆมาอีกชุดหนึ่งดิ
เด็ดเด็ดมาม่าไม่ใส่เสื้อ oversize แต่ว่า oversize อะส่งซักอยู่ ไอตัวที่เพิ่งซื้อมานั่นแหละยังไม่เคยใส่เลยแต่ว่าแบบ ถ้า oversize แขนยาวก็เคยเห็นมาม่าใส่มาบ้างแต่ว่าแบบ ชอบตัวนี้ ตัวนี้ซื้อมาไม่กล้าใส่ตอนนั้นมันลดราคาเหลือตัวเลย ไม่กี่สิบบาท
มารยาท ไม่มีค่ะ
เห็นไหม มารยาท
นี่หยิบ
สิ่งที่มองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้และเหมือนไม่มีอยู่จริง
นี่คือเลือกมาให้หม่าม้าว่า มาไม่มีมารยาทเนี่ย
มาม่ามีมารยาท
อ๋อ
แต่ว่า มาม่าก็ใส่ได้มาม่า
ไม่เอามันยังไม่ใช่หม่าม้า เอาตัวอื่น อันนี้ไม่ใช่หม่าม้า
ตอนถ้าตัวนี้หนูใส่มาม่าจะด่าหนู
แต่อยู่บ้านอย่างเงี้ยโอเค
ใส่ออกไปเดินห้างอะ
แล้วแต่เลย
อ่ะมี คือแบบชุดอะไอ้ข้างบนก็ไม่ค่อยจะใส่เท่าไหร่หรอก
ซื้อมาแล้วไม่ใส่ซื้อมาทำไมคะ คือมันยากตรงที่อะไรรู้ป่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ใส่แต่ว่าอาจจะใส่ได้แต่ว่า คือมันมีโจทย์ตรงที่
มัน
มันไม่มีไซส์ที่แม่แอนใส่ได้
ใช่ทั้งหมดตรงนี้ก็คือแบบ
กำลังจะพูดแบบนั้น
มาใส่อัน
นี่สิ
มา
รื้อเองเลย
หรือ ตามสบายเพราะว่าแต่ตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะให้มาม่าใส่อะไร เอวลอยมาม่าก็ไม่ใส่
ใช่
เพราะมาม่าพุงแตกลาย มาม่าจะใส่บิกินี่ได้ไง
โอ้ย
ที่เหลือตรงเนี้ยตัวเล็กหมดเลยนะมาม่า
เฮ้ยมาอยู่ในตู้ทำไม ตึด อันนี้อะ ไม้แขวนเปล่า อะ
เอางงสิครับ ลองดูตรงนี้เพราะว่าบางทีก็มีพับๆมาบ้าง
อ่ะชุดนี้นะให้ดูคือจะเป็นชุดที่แม่แอนจะไม่ใส่เด็ดขาด
ทำไม
คือมันดูแบบ
อ๋อ
พอง
มันรัด
เออใส่ละเอาจริงๆอ่ะถ้าให้บังคับใส่จริงๆอ่ะก็น่าจะใส่ได้เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดู เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
อ่ะ จะเอามาเล่นดีกว่าจริงๆตัวนี้แล้ว
เกส
ขา
ตัวนี้เกสใส่เข้าไปได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
เอามาดึงหัวไม่ลงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยดึงหัวไม่ลง
จริงเหรอ
เออแกใส่ไปได้ไง เฮ้ยอย่าเดี๋ยวเอาออกไม่ได้
อันน่ะ <laughs> จบกัน
ได้
ได้
มาว่าหัวมาก็ไม่ได้โตนี่หว่าใส่ไม่ได้เลยเนี่ยคอมันแคบมาก
จริงเหรอไม่รู้อ่ะเพราะว่าหนูอ่ะไม่ได้ใส่ตัวนี้มานานแล้วนะ ล่าสุดที่ใส่ก็ใส่ได้แต่ว่า
บ้า ก็ไม่ได้นานมากนะก็แบบ
อ่า
หลักแบบหลายเดือนอ่ะมันไม่ได้แบบโอ้2 ปีอย่างนี้อ่ะให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่นะไม่ได้ติดจุกไม่ได้ติดอะไรด้วยแต่ว่าเห็นปะ <laughs> ว่าหัวยุ่งไปหมด ใส่ไปได้ยังไง
แต่ว่าประเด็นคือหนูเป็นคนที่ใส่ได้แต่ว่าถอด หัวอะไรถอดได้หมดแต่ว่า บางทีอะถอดเสื้อไม่เป็นเพราะหนูเป็นคนที่แบบอ่ะ
โอ้โห
ลองใส่ดู อ่ะ
อ๋อ เมื่อกี้หมามันตึงมากเลยนะมันตึงแบบตะเข็บจะแตกอ่ะ
อ่ะ
เนี่ยดูดิห้องแบบนี้คือแม่แอนไม่ใส่เด็ดขาดถ้ามันใส่ได้นะแล้วเกดหยิบให้ใส่นะ
ก็เอา
ก็ไม่เอา
ถอดอีกก็คือแบบอ่ะ หนูจะเป็นคนที่ถอดเสื้อแบบแขนก่อน
นี่อันนี้ใส่ได้
ตัวเนี้ยหนูใส่อยู่บ้าน เป็นตัวที่ใส่กับกางเกง
อันนี้ใส่ได้เลยนะไม่ต้อง
เนี่ยหนูเป็นคนที่แบบถอดเสื้อถอดทีละแขน
ไม่ได้อะเพราะกางเกงมันก็ใส่ไม่ได้อะนึกออกไหมมันก็ได้แค่
ถ้าสมมติเป็นหนูไปเอาเสื้อมาอย่างเงี้ยเหมือนก่อนหน้านี้ใช่ไหมก็แบบหลวมหน่อยอะไรอย่างงี้แต่ก็แบบถ้าหลวมอ่ะมันก็คือยังใส่ได้ไงแต่ถ้าสมมติคับก็คือแบบใส่แล้วปริอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยนะถ้าใส่ได้ก็จะเป็นเสื้อทรงสไตล์แบบนี้ อันนี้อย่างเงี้ยชุดเป็นทรงปล่อยๆหลวมๆใส่ได้ นะอันนี้เสื้อเป็นทรงแบบ oversize หน่อยๆใส่ได้
ใช่ หรือมาเนี่ยอ่ะปล่อยอ่ะปล่อยพอไหมมีหมีให้ด้วยนะเดี๋ยวหนูไปหาหมีแป๊บนึงนะ
นี่อย่างเงี้ยใส่ได้
ใส่ได้แต่มาไม่เคยใส่
แต่มาก็ไม่ใส่เพราะว่า
หมีอยู่นี่มาหมี
น่ารักคิคุโนเนะ
หมีหน้าเบี้ยวอ่ะทุกคน
ไหนใส่ไปยังไง
ใส่
ตัวนี้เป็นคนที่แบบเกตโพสต์รูปอะไรไปแล้วอ่ะมีเพื่อนๆถามกันมาเยอะเลยว่าแบบ
สั่งใน
สั่งที่ไหนร้านไหนราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเห็นเพื่อนๆถามใน IG
300 กว่าบาท
กลัวหล่น
ใช่แต่ว่ามาหน้าหมีมันน่ากลัว ตัวนี้บิวเกนกัดหูไปแล้วด้วยนะ
อันนี้ใส่หัวได้ด้วยเหรอมันตอนแรกมันว่ามันพาด
ใช่ใส่เป็นอย่างนี้
นี่ถ้าอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใส่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อนะคะก็นี่ก็จะเป็นแบบทั้งหมดที่ใส่ได้กางเกงไม่มีทางใส่ของเกรซได้แน่นอนเพราะว่า
ถ้ากางเกงก็
ไซส์แบบ XS กับไซส์ L อ่ะคิดดูดิมันต่างกันเยอะมาก ดูกางเกงเกรซได้ประมาณครึ่งเอวแม่แอนอ่ะใส่ต้นขาได้ต้นขา
วันนี้ก็คือแบบเอวอ่ะมันคือได้แต่ว่าขา
ไม่ได้
ขามันก็ใส่ได้แต่มันมาเข้าใจป่ะแบบ พอทุกวันเนี้ยมันเริ่มสั้นแหละตัวเนี้ยแต่ก่อนอ่ะก็คือใส่แบบพอดีมาก
โอเคนะคะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปในการที่
เอาไหม
ฉุดชกเอ้ยฉกชุด
อาม่าใส่เสื้อไซส์เดียวกับหนูนะคะตัวเท่ากันเลย เอวก็น่าจะคล้ายๆกัน
ตอนนี้ตัวเท่ากันหนูอย่าอ้วนไปกว่านี้แล้วกันถ้าหนูอ้วน
รองเท้าก็คือใส่ไซส์เดียวกับอาม่าแต่ว่าใหญ่กว่าอาม่า
ได้ค่ะวันนี้นะคะก็ หลายคนก็น่าจะแบบเอ้ยลองดูได้เนาะถ้าคุณแม่คนไหนอยากแบบว่าใส่ชุดที่แบบเข้ากับลูกได้ก็พยายามหาชุดที่แบบมันทรง oversize นิดๆนะเราจะแบ่งกันใส่ได้อีกหน่อยเนี่ยเดี๋ยวต้อง train ให้เกรซอะอ้วนให้ได้เท่าหม่าม้าเกรซต้องอ้วนให้ได้เท่าหม่าม้าเกรซจะได้ไปแบ่งเสื้อผ้ากันใส่แม่ลูกได้นะคะ
เกรซจะพยายามไม่เอวเท่าหม่าม้า
<laughs> นี่เมื่อก่อนหม่าม้าตอนเรียนม.ปลายก็เอวแบบ25อะไรอย่างนี้นะ
มาปลาย
ก็ไม่ได้ใหญ่มีลูกแล้วไงมันกลับไปจุดเดิมไม่ได้แล้ว อายุเยอะคือมันเขาเรียกว่าไง
ย้วย
อายุเยอะอะมีลูกแล้วมันหดกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้นะนี่ก็พยายามเต็มที่แล้ว
ยานแล้วใช่ไหม
นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็คงสร้างความสนุกให้กับใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่เรามาฉุดชก
ฉกชุด
โอเค วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย